สวัสดีครับ FC ที่เคารพรักทุกท่าน FC ครับ ตำลาว 29 กันยา สูตร 2 ตัวมาตัวก็ทำออกมาเรียบร้อยแล้ว วันนี้คัดให้ตัวเดียวเลยนะครับ FC ครับ ผมคัดให้ตัวเดียวเลยครับ FC ชอบมาก FC ท่านใดเห็นคลิปนี้แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันคนละ 2 แชร์ 3 แชร์ได้นะครับ คัดมาให้ตัวเดียวเลยครับ สูตร 2 ตัวมาตัวได้ 2 กับ 0 นะครับ FC ครับ แต่ผมคัดให้ FC คือ 2 ครับ FC ครับ นี่ครับ ตามใบนี้เลยครับ ตามใบที่ท่านเห็นนี้เลยครับ FC ครับ FC ท่านใดที่ชอบ ผมจับคู่ให้ก็ตามใบนี้เลยครับ ถ้าท่านไม่ชอบ ท่านจะนำ 2 ไปจับคู่กับอะไรก็ได้นะครับ ในรูปแบบของท่านเลยครับ หรือว่าท่านจะนำ 0 ไปจับคู่กับอะไรก็ได้นะครับ ในรูปแบบของท่านครับ ส่วนผมวันนี้ชอบ 2 ครับ 2 คือชอบจริงๆครับ ชอบมากเลยครับ สำหรับ 24 และ 26 เนี่ย ชอบมากเป็นพิเศษเลยครับ FC ครับ FC ครับ ฟังให้ดีนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น เป็นเพียงแค่การคำนวณนะครับ ไม่การันตีว่าจะมา 100% หรือไม่นะครับ FC ครับ ผมทำตามสูตรที่ผมมีนะ ผมทำตามสูตรที่ผมมี ส่วน FC เห็นแล้วจะชอบหรือไม่ชอบ ท่านก็พิจารณาเอานะครับ FC ครับ ที่ขีดเส้นใต้เขียวๆนั่นคือชอบมากนะครับ ก็มี 26 28 24 ครับ FC ครับ FC ท่านใดชอบในแนวทางที่ผมแบ่งปันให้ก็นำไปพิจารณาเอาครับ FC ครับ นำไปพิจารณาดูครับ ส่วนผมคำนวณตามสูตรที่มี แล้วก็แบ่งปันให้รับชมฟรีๆ ไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องเข้าบ้าน ไม่ต้องเข้ากลุ่ม ไม่ต้องทักแชท ไม่ต้องสมัครอะไรทั้งสิ้นครับ FC ครับ ไม่ต้องสมัครนู่นสมัครนี่ไม่ต้องครับ ไม่ต้องเข้าบ้านเข้ากลุ่มไม่ต้องครับ รอรับชมที่หน้าเฟซหน้าเพจได้เลยครับ FC ครับ ถึงเวลาผมก็ลงให้เลยครับ ขอเพียงแค่ท่านกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันก็พอครับ กดคอมเมนต์ก็ได้นะครับ และก็เป็นกำลังใจให้กันและกัน ขอบคุณมากครับ ขอบคุณท่านที่ยังรักและติดตามมะยมแดงนำโชคคนนี้ตลอดมา ขอบคุณมากครับ หวังว่าวันนี้คงจะอร่อยครับ FC ครับ หวังว่านะครับ FC ครับ ขอให้อร่อยอร่อยสักทีเถอะ ตำลาวเนี่ย อยากอร่อยแบบ 3 ตัวเหมือน 709 จังเลย FC ครับ อยากอร่อยมากครับ FC ครับ มะยมแดงนำโชคตัวจริงเสียงจริงไม่มีห้องไม่มีกลุ่มนะครับ ผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่มีห้องไม่มีกลุ่ม ไม่มีไลน์ไม่เล่น Messenger นะครับ ไม่มีห้องไม่มีกลุ่ม ไม่เล่นไลน์ไม่เล่น Messenger ครับ